ขี่รถไฟฟ้าเลยบ่อืมขี่รถไฟฟ้าเลย
เฮ้ยนี่เนี่ย
ไผน่ะแม่นบ่
เนี่ย
เออสกิดสกิดบอกว่า
ท้องเลย
โอ้เนาะพี่น้องอืมโมเมนต์เพราะโมเมนต์เพราะว่าบ่โมเมนต์เอาพี่น้องเพิ่น
อืม
อืมอืมดี
เออก็แบบแบบ
อืม
อืมอยู่พูดวะ
อยู่บ้านนาจา
ผู้
อู้
โอ้
อู้
ให้ได้ไปย่างดู
โอ
โอ้้รถจักรไฟฟ้าเลย โค้งเลย โอ้
นี่ได้ได้
อืมอืมอืมื
อ ม
ไปนำกันบ่บาทนี่สองคน
หน่อย
ไปพี่
เฮาบ่ได้ไปเพิ่นก็บ่ได้ไป
อืมเจ้าน่ะไป ไปพุ่น นี่น่ะไปพี่
เอาได้ไป
เออบ่ได้ไปบ่สองคนบ่ได้ไป
งง
บ่ได้ไปหมดทุกคน
อืมแม่นบ่แม่นบ่นี่ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ยอ่ะหลังจากที่ตู้คำออกมาแต่หน้าน้องมะนาวเนาะอ่า ไปคุยเรื่องน้องแอมเนาะแล้วก็เรื่องคนไปฉีดยามื้อนี้พี่น้องน้องมะนาวแม่เพิ่นว่าถ้าฮู้ก็คือบ่สิให้ฉีดเนาะยาตัวนี้ฉีดแล้วน้องมะนาวเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเพิ่นว่าอ่อนเพลียอ่อนแรง อ่ะหมดเป็นอย่างได้ฉีดไปแล้วก็ฉีดไปเนาะประมาณ 3 เดือนกว่าสิเบิดฤทธิ์ยานั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวจังไปคุยกันใหม่เนาะเรื่องของน้องมะนาวและตอนนี้ก็มาหาน้องแดงพี่น้องเอ้ยอ่ามาก็เจอบ่าวบอยเนาะก็สิเข้าไปนั่งร่มนั่งคุยกันพร้อมกันกับบ่าวบอยเลยแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องแพรเพิ่นอ่าใส่ภาษาใบกับตุกคำเมื่อกี้ว่าสิไปข้างนอกแน่เพิ่นว่าเนาะจังใดก็ไปเข้าไปเบิ่งไปชมไปคุยโอ้ล้มน้ำกันเป็นจังใดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่เนาะบ่ได้มาหลายมือเติบอ่าดิดนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องนะ ยังไม่ได้คูดมาเนาะปาเถอะอ่ะอยู่อยู่เนาะเอาสบายดีตัวบอยสบายดี
สบายด
สบายดีน้องอ่าแพรวกับน้องเด็กน้อยอ่าน้องเอานั่งคุยทำกัน
ี แม่น
กับบาวบอยที่ไหนเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาเจอกันพอดีมื้อนี้พี่น้องอ่าเข้าพร้อมกันเลยบ่บ่เพื่อบ่ให้เสียเวลา
จักซ่าเสียเวลา
เนนเพราะว่าน้องผมว่าสิไปใช้ก็ผมเราน่ะบอก
ใช่
เจ้าหน่อย
นั่งอยู่นี่เลยไปใช่
เอา น้องแพ้คือว่าขี่รถ
ได้จ้า
แม่นบ่
จะได้ไปร้านค้าฮะ
เอาสองคน
เพิ่นไปซื้อบัตร
โอ้ไปซื้อบัตรอืมมิดเลยบ่ใส่หมอบเลยบ่
เป็นสืบไปสืบมา
อ่าเดี๋ยวเพิ่นเนาะเอ้าตู้
แม่น
คุยฮอดไสเลยถามเรื่องไหนเพิ่นนะคุยฮอดไสแล้วเมื่อกี้
บอกว่าถามเรื่องว่าเพิ่นสิมาดุดดินเมื่อใดฉะนั้นซื่อๆกำลัง้ถามเพิ่นว่ามื้ออื่น
โอ อืมมื้ออื่น
คันคันเพิ่นสิมาแม่นบ่นำใด
โดย
เออ
อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจเนาะ
เพิ่นหักมา เพราะว่ามันกะแดดหลายมื้อเลยเนาะตู้เนาะ
แม่น
อืม
แดดหลายมื้อดินก็จะเริ่มแห้ง
คือสิบ่ร่มแล้วมั้ง
น่าจะ
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละมันยังลุกบ่ได้ มันยังมีน้ำอยู่เด้
อื ม
อืม
ยังมีน้ำอยู่เนาะทางนั้นเนาะ
อืม
มีแต่ถ่ายมันแห้งอีกอะนะถ่ายกับฝนที่ตกอีกไปจัก
แม่นแล้ว
คือมืดมืดๆมื้อนี้เนาะ
ถ้าหลายกับฝนตกใช้กับบริดุด
เลย
แม่น
อีกแล้ว <laughs> ขันหาดุดขึ้นไว้แล้วก็ดีเนาะแต่ว่า
แม่นมันจะได้แจบเลยเนาะ
แม่น
ดินจะได้แจบเลย
ฝนตกจะได้เจ็บจะได้แน่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะกินข้าวเช้ากับหยังนี่มื้อนี้
กินข้าวก็ทอดไข่กินแล้ว
เออทอดไข่กินเรียบร้อยข้าวเที่ยงนี่ทอดไข่
โดย ทอดไข่กับปิ้งปลาดุก
โอ้
บ่ยังซื้อมาฝาก
โอ้ตัวเวียงซื้อปลาดุกมาฝากเบิดเลย
ไปแล้ว
มาฝากอ้ายจักตัวบ่ <laughs> หยอกหยอกเนาะพี่น้อง <sighs> สายหมอกบอก
ไม่เอา
อืมไปซื้อน้ำดื่มบ่ไปยัง
อืม ซื้อว่าแต่
ซื้อมาเติมเงินบ่
ไม่ได้ครับ
เอาบ่มีโทรศัพท์อืมบ่มีโทรศัพท์เนาะแต่ว่าซื้อมาเติมของน้องแดง
อื ม
ของเราก็มี
เออ
อ๋อว่าอะไรบ่มีเงินมาจัก
อืมบ่มีเงินบ่บ่มีเงิน
อยาก
อืม
อันนี้ก็บ่จักคือกัน
บ่มีเงินซื้อบัตรบ่
เลย
เอ๊ะ
แม่นบ่อืม
อย่าลิ้นมันอย่าลิ้นมัน
ยังมันเนาะนี่บ่
อืม
เอามาเพิ่น
มาเพิ่น
เล่นมานำ
อืม
ไทยฮุดแหละเนาะหน้าน้องแพรวเนาะ
เลย
ได้หุ่นเรียบร้อย
อืมหน้าน้องแดงได้จ้ะ
ยัง
อืมกันเราเห็ดคือกันเนาะ
เลย
เราเห็ดคือกัน
ตกกามีได้สามสี่ตา
อืม ตกเลย
เนี่ยรอฝนตกแล้ว
เออ
นี่
ธรรมชาติเนาะมันจะตกเมื่อไรก็ได้
ทางแม่น้องแพรวไปทางใดมานี่คือเงียบ
เพิ่นเมื่อบ้านแต่เมื่อวานนี้เพิ่นสิมาแล้ว
อ๋อเพิ่นโทรมาหาใช่ป่ะ
บ่
ไม่ได้โทรมาหาเลย
เมื่อบ้านใช่น่ะ
เมื่อบ้านน้องแบดเมื่อบ้านเราแล้ว
อื
เพราะว่าบางแบบ
ม บ้านบางเบด
อืม
โอ้ อยู่ทางไหนนี่เนาะบ้านบางเบด
ทางผู้
เลขสิบพอดี
อืม ทางในชิป
สุด
อืม
โอ้ ไกล
เนี่ย
โอ้โค้งเลย
เมือง
โค้งผู้โอ้ โค้งไกลอีหลีพี่น้อง
โค้งไกล
ขี่รถยังมือรถจักร
เนี่ย
ตัวไทย
รถไถโอ้ เจ็บก้นเนาะโอ้
พอดีคืนหนึ่งเนี่ยมาเอา
พอดีคืนหนึ่งอ๋อรถไทย เมื่อสองคน
สี่สี่คน
สี่เอาเดือเจ้าสองคน นี่สองคนอยู่นี่
สี่ทั้งน้อง
อืม
ทั้งน้องติงกับน้องแล
อืม
พ่อลาแม่ลา
อืม
อืมสี่คนพี่น้องเลยเนาะ
สี่คน
แต่ทวิตก็อยากเมื่อแล้วตัวเองอะใจยูทูบเข้ามาบ่เห็นหั้นนะ
อืม อืมนั่น
ก็เลยก็เลยบ่ได้เมื่อ
หมู่เอ่อตอนแรกว่าสิเมื่อนำกัน
แม่
อ่ายันไอ้ไอ้เข้ามาแต่บ่เห็นเนาะ
โดย
เป็นทางแพ้วน้องแพ้วกับน้องแดงน้อยไปใส่เด้บ่แหล้ว
แมน แมน
แม่
อ่าก็เลย
เสียแล้วก็ว่าเลย อ่า
เสียหายไปทางไหนเด้ได้เนาะ
แม่เนาะหายไปทางไหนพระเจ้าว่าเพิ่น
อ่า มีแต่ว่าให้อยู่เฝ้า
ข่าวเพื่อน
เฝ้าเฮือนเนาะตู้บอยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ่าเพราะว่าบ่มีพายุไปเบิดกะไผสิเผาเฮือนเพราะนี่แหละนี่เผาเฮือนอยู่นี่สองคนเนาะอ่าทางนั้นก็มือสองคนนั่นก็สี่คนจักมือได้ละมือฮะ
เพิ่นเมื่อแต่วานนี่จักหน่อยเพิ่นก็มาแล้ว
มือ เอา
มันเด็กเพมันก็ค่ำหมดแล้ว
เพื่อฮอดเนาะ
แม่
ขี่รถไทยอีกโอ้โห
ขี่รถไถ
เพิ่นเมื่อเอาหยังรู้จักอยู่บ่
แบบเมื่อขอข้าวเพิ่นก็บ่มีข้าวกินแหน่
อ๋อ
อืม
เมื่อขอเข้า
แล้วก็เมื่อหาเห็ดหาหอน
อยู่พุ่นเฮ็ดหลายบ่
หลาย
เอาพอดีเลยฉันมากินแกงเฮ็ดกับน้องแดงกับน้องใบเนาะ
แม่
อืม
แกงเป็นบ่เฮ็ดแล้วให้กิน
เฮ็ดกินเห็นเนาะอ่าตำหุงเอาเพชรตักกิน อ่า นี่บอกเอาน้องแดงเป็นคนเฮ็ดอืมน้องแดงเป็นคนเฮ็ดเราอะทอดไข่
อืม
คนกรุ๊บเลย โอ้ทิมเลยโอ้ปีนไข่ปึ๊บปีนใส่หม้อกระทะ
โอ้ปีน
โอ้กลับเลยบ่น้องแดง
อืม
เออ น้องแดงเฮ็ดจังซี่บ่น้องไม้เฮ็ดซี่บ่ซี่บ่
เททีมดิ
โอ้ชวนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้อืมชวนไข่เป็นไง
โอ้ชวนชวน แช่ปะ
ฝีมือเฮ็ดใช่ป่ะเยี่ยม โอ
อ๋อสุดยอดสุดยอด
้ ยังมาเค็มโอ้โหฮอน โอ้ย
โอ้โห
ใช้ใช้โอ้เต้นใช้มือ
อ๋อ
น้ำมันบ่อืม
มันเตะจมือ
ไปฮะ โอ้สุดินขั่วบานนี่อืมกินบ่น้องแดงกินบ่
ไปแล้ว
กินบ่กินบ่เท่าไหรฮะ เออแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องซื้อมาสู่น้องนี่กินก่อนเนาะตัวบอยเนาะ
แม่น สู้นะโดยโดยโดยอื มน้องแดงทอดไข่ก็เป็นคั่วเอาบ่หรือว่า
ขอโทษเอา
ทอดเอา เคยบ่คั่วไข่กิน
บ่เคยตะกี้ก็เคย
บ่เคย ฮะ
มันลืมไปแล้ว
ตะกี้นั้นเคยอยู่เนาะแต่ลืม แต่ว่าเฮาคันว่าอ้ายบอกนี่สิเฮ็ดเป็นอยู่เนาะอื
เอาในตู้ลองเบิ่งนี่พี่น้อง
ม แม่น
เพิ่นมาขายเนาะซื้อทั่วขัวกินน้ำกันเฮามาอ่าชิมชิมตัวบอยชิมดูจ้ะนะ
ชิมชิมชิม
ชิมดู
เรียกว่า
อ่าขัวแล้วขัวเรียบร้อยอ่าเพิ่นขัว
ชิมถั่วดินขวดเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
กินน้ำกัน
เป็นไง
กินน้ำกันถั่วดินขวดแซ่บบ่
อ่า เยี่ยมอืมนิ้วโป้อ่าแซ่บ
แล้วฮะ
เป็นอะไรนี่
มันเน่าจักอันนี้
อืมนิ้วหักบ่ให้เลยอื้อหือให้บาดนี้ เนาะพี่น้องเฮ้ยอืมแมงอืมเอาไหมเอามาเอามาเอาต้นนี่
โอ้ยแต่พอเขากินหน่วยเน่าเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ต้นให้ใกล้เบิ่ง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมากินถั่วดินขวดแล้วน้องแดง
มาเด้อ
มาเร็วพี่น้องเอ้ย
อืมตามชมหุงด้วยเนาะ
แบบ
อืมสองคน นี่บ่
อืม
นี่ ไปปลูกเอา อืมบ่น้องแดงของไผอืม อันนี้บ่อืม อืมจัก
น้องแดงก็รู้จักอยู่น้องแดง
ใช่น่ะ
น้องแดงรู้จักก็เราเอา
ยังบ่ายอ่ะ หูอยู่เนาะ
พวกเราผู้บ่าว
อืมหัวมาขาย
อืม
บ่าวเพิ่น
อืมไปอย่างที่บาทเลยเนาะพี่น้อง
เอาให้เอาผู้เบิ่งผู้บ่าวอะ
เอา
อื
อ๋อ
ม
น้องแดงคือรู้จัก
ไหน
ใช่พี่หยังอะนะ
อืม นี่ฮะโอ้ พี่น้องอืมผู้บ่าวเพิ่นได้นี่
พี่หยังอะ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
นี่ ผู้บ่าวน้องใบของฉัน
อันนี้นะโอ้
กะคือจะเป็นหมู่คู่กันเลยเนาะ
หมู่คู่คนบ่อยู่คนบ่
หมู่หมู่หมู่คู่กัน
โอ
อืม เป็นหมู่คู่กันแหละเบาหยอกกัน
้
อืม
เดินมาสองคน อืม
ว่าเราผู้บ่าวเขาน่ะอยู่พื้น
อืม อ
โอ้
ผู้บ่าวลิ้น
ืม เออ้
โอ
เออเนี่ยอยู่พุ่นอืมอืมอืมอยู่พี่ โอ้ เป็นหมู่กันเด้อ
หมู่กันประมาณว่า
อืม โอ้ตกใจ โอ้
โอ้
โหพี่น้องเลย อื มเอาไม่แต่ว่าน้องแดงก็เบิ่งกันได้เด้อ
แม่น
หมู่ครูเด็กเล็กน้อยเว้าหยอกกันกับเว้าโนฮอร์โมนไปอันไหนบ่สมควรบ่จังไดก็มาบอกผู้ใหญ่อืม
แม่น แม่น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 เป็นหมู่คู่กัน
อืมมีผู้บ่าว
น้องแดงรู้จัก
อืม
บ่เคยไปบ่
กินอะไร
บ่เคย
เจ็บคอ ไอ
อืม
อืมอืมนี่บ่
น้องแดงเคยไปพี่น้องเอ้ย
ได้ได้พา
อืมโทรศัพท์หากัน
อืม
เนี่ย
เอาคุยกับผู้บ่าวคนอยู่พุ่นฮัลโหลสิบ่อื
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ม อืมเจ้ากะคุย เจ้ากะโทร
อืม
เอา
ว่าไหนไหนว่าไหนไหน
อืมเจ้าโทร เจ้าโทรไปปุ๊บแล้วเจ้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเลย โอ้ขี่รถไฟฟ้าเลยบ่อืมขี่รถไฟฟ้าเลย
ไม่ได้ เฮ้ยนี่เนี่ย
ไผน่ะแม่นบ่
เนี่ย
เอ
อื
อสกิดสกิดบอกว่า
ม ท้องเด้
เอาเนาะพี่น้องอืมโมเมนต์เพราะโมเมนต์เพราะว่าบ่โมเมนต์เอาพี่น้องเพิ่น
อืม
อืมอืมดี
เดี๋ยวก็แบบแบบ
อืม
อืมอยู่พูดวะ
อยู่บ้านนาจา
ผู้
อู้
ลูก
อู
โอ้
เนี่ย้
ให้ได้ไปย่างดือ
โอ
โอ้้รถจักรไฟฟ้าเลย โค้งเลย โอ้
นี่ได้ได้
อืมอืมอืมื
อ ม
ไปนำกันบ่บาทนี่สองคน ไปพี่
หน่อย
เฮาบ่ได้ไปเพิ่นก็บ่ได้ไป
อืมเจ้าน่ะไป ไปพุ่น นี่น่ะไปพี่
เขาบ่ได้ไป
เออบ่ได้ไปบ่สองคนบ่ได้ไป
งง
บ่ได้ไปหมดทุกคน
อืมแม่นบ่แม่นบ่นี่ฮะโอ้เนาะพี่น้อง
แม่น
ได้ได้
อืมอันแหละถ้ามันไกลก็บ่ต้องไป
อืม
อืมรถรถหลายอืมเนาะ
ได้ได้
อืม
งานใกล้มันมันได้
เป็นอะไรแช่อยู่บ่นี่มันบ่อืม
มันนะ
เจ็บเอวเลย นั่งรถไปเจ็บเอวโอ้โห
เออ อืมอืม
ชอดกันไปบ่เจ็บเอว
ว่า
โอ้ปวดหลัง
ไปคนเดียว
เนี่ย ไม่ไป
คนบ้า
อืมปวดบ่า
เจ็ด
อาบน้ำเมื่อวานนี้
อืมโอ
โอ้้
หาบน้ำ
อาบน้
จับ
อืม
จับ
หาบไปใช้หาบมานี่หรือหาบไปพุ่น
มามานี่
หาบมาเฮือนี่อืมสองคนบ่สองคนหาบอื
ำอืม
ม
ปึ๊บ
อืมเนี่ยอืมเอาเมาอีกแค่ไหมอืมอืมพอแล้วอ่ะ <coughs> เก็บคอ
กินลาย
ที่ไรกัน
อืม
เจ็ด
ที่เป็นของมันเนาะ
มัน
อืมมีกินยิงมัน
อืม
พี่น้องเลย
ห้า
นี่ เขาขั่วแล้ว มันชุกแล้ว
เขาตักตักมานี่
นี่
เบิ่งแบตซื่อ
น้องแพลว น้องแพลวเฮ้ย คือตีกลองมาเลย
เพลนเลยเด้
เนี่ย เขาขั่วแล้ว คือลงดินปลูกอะไรแล้ว มันชุกแล้ว อืมเสียบเบ็ด
อืม
อืม อืม
อืม
อืมเนาะพี่น้อง
จะพอเราเนี่ย
คุยกับน้องคุณกระมวลเนาะเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่แต่ทุกคำก็พอเดาออกพอหูแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทุกบ่เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
เอาก็พอหูพอเดาออก
พอฮู้เขาเดา
แม่นแต่ว่าน้องแดงนี่คือสิฮู้เบิดเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันตลอดเวลา
อืมฮู้อยู่ว่านางไหนฮู้หมดทุกอย่างอยู่ว่าเพิ่นเว้า
บ่แบบบางฮู้บางบ่ฮู้
แบบ
อืมไป
คันว่าเพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นสิว่าแนวใดนั่นแหละ
แบบ
สมมุติว่ามาเขาเด้อสมมุติว่ารู้จักอยู่ว่าว่าเฮาสิมาเขาอ๋อ
อืม มาเข้าวันเฮแล้วว่านะ
บ่ว่าเขา
เอามาเข้าคิดว่าทอดเฮซี่นะ อืม ดีแล้วดีแล้วหักแพงกันอยู่ร่วมกันเด้อ
แม่น
อืมอะไรบ่สมควรก็โอ้มักซิลีสิปลูกบ่เดี๋ยวนี้โอ้เจ้าปลูกมักซิลีอยู่โพ
อื
โอ้เก่งเก่งใช้มึงดูพันธุ์มันน่ะน้องแพรว
ม พันหยังแน่น้องแพรว
เบิ่งฮะอืม
เนี่ยเดี๋ยวพอ
นี่พี่น้องเพิ่นปลูกมักซิลีข้าวข้าวหวานว่ะโอ้ใหญ่เลยเจ้าปลูกหรือยัง
อืม
ปลูกแล้วอยู่เพื่อน
อื
ปลูกดีเนาะอืมเด้อมันเป็นหมากเลยกินน้ำเด้อให้มันกินน้ำได้เออต้มเลยสิมาต้ม
ม
อืม
อืม
ดีดีแน่เนาะพี่น้อง
เพิ่นอยากปลูกผักปลูกมัสลี
ปลูกแล้วเพิ่นปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว
อืมมีปลูกทาบ่ปลูกแล้วจะมาให้ชื่อมาให้เพิ่นปลูกแล้วว่าน้องแดง
บ่ฮู้เราก็บ่ได้ไปเที่ยว
อืมในสวนเพิ่นน่ะ
อืม
อืมปลูกแล้วอยู่คุณ อันนี้บ่อืมปลูกแล้ว
อืม
โอ้ยครูลองเลย
โอ้ยคุยยาวๆ
อืม
อืม
คิดว่าจะมา
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ดี โอเค มากินน้ำเด้อเออ
ให้กินน้ำได้ปะนี่ เฮ้ยอะไร
ยังอยู่จังนะปลูกเบิดแล้วบ่
ยัง ยังไม่ได้แกะ
อืมอืม
ฉันยังไม่ได้แกะฉันได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่บ่อืม
บ่ได้ปริ้นในแม่จอนบ่
บ่ได้ไป
อืม
น้องแพรวปลูกแล้วให้กินนะอืม
กินน้ำกัน
น้ำกันแต่มันเป็นอยู่ขอมัน
บา
อืม
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
แม่นมีแล้วจะได้ปลูกเป็น อยู่สองคนพี่น้องวันนี้ได้
อืม
ไผไผหนึ่งข่าวเช้านี่นะ
เฮานี่แล้วอุ่นเลย
อยากรับไอ้น่ะอยากรับ
อุ่นเนาอืมคิดว่านั่นตอนนี้มาแล้วหรอวะ
อืม
มาแล้วยังบ่ได้มา
มาไว้แท้ว่าชีมาบอกว่ามาข่าวแบบได้
อืม มาเป็นอยู่ดิ
มาเป็นอยู่เนาะมาบอกก็ได้นะเจ้ามาหลายก็จ๊ะ
มาบ่หลายแต่สิเบิดแล้วเขาก็
แกชิมัดเลย
เข้าเข้าสารนี่บ่
บ่เขากิน
เขากินแกชิมัด
อืมข้าวสารนั้น
ในติ๊บอันเด้สิเบิดแล้ว
ข้าวสารนั้นยังบ่เบิดแต่เขากินสิเบิด
ยัง แม่
โอ้เนาะพี่น้อง
อืม
ข้าวแบบเฮานึ่งหั้นเด้
โอ้ข้าวเหนียวข้าวที่
อ๋อ
นึ่งแล้ว
สุกแล้ว แต่มันสิเบิดเนาะยังจะเป็นข้าวสาร
อืม
ยังหลายบ่ข้าวสาร
ก็ยังหลายเติบ
เออเนาะดีดีดีพี่น้องอ่า
อืม หลายเติบ
กินกะไปกินบ่หลายปานใดดอกเนาะตัวบ่เนาะ
แม่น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 น้องแดงกินบ่หลายปานใดดอก
อ่าถ้า อืมถ้าขายหึมีหยังบาทนี่ถือแก้วแมงบ่อืม
น้องแพรวคนไป
ออกแล้ว
กินหลายได้น้องแดงไม่ปวดหัว
มันมันๆเนาะ
อืม
มืดฝนสิตกแรงแรงเอ้ย
จะน้อยหามน้ำบ่ได้ได้
นะ
ชีมาถ่ายตอนน้องแดงหามน้ำนะแล้วคนว่าชวนสิไปหามน้ำอยู่ได้นี่
ตอนนี้
เออ
บ่น้องแดงบ่อืม
อ่ะ
เจ็บเอาอ่ะค่อยๆกิน อืม
ไปกิน
เอ๊ะจะพอ
อืมเข้าเขียวแมงเพิ่นเนาะพี่น้องเจ็บเพิ่นว่า
อืม เจ็บเขียวแมง
อ่า
อืม
ตอนนี้สิไปหามน้ำหืมตอนค่ำพุ่นบ่หาบสองคนเลยหาบน้ำ
ได้พอ
อืม
จะนอนนี่บ่จะไปหาน้ำ
จาก
อ้าวจากในนี้ใช้ว่าสิไปหาน้ำอย่าไปเลย
เอ๊ะ
อากาศก็ดีมื้อนี้เนาะ
อืมการนานอนเจ้าเอ้ย
แม่น่านอนหลายพี่น้องเอ้ย
อืมน้องแพรวเอามาได้เซ็นใครซื้อมาให้
แต่เขาซื้อมาให้แม่อืม
ให้แม่จะปลูก อืม
แต่เพิ่นก็บ่ได้ปลูกปลาไว้เลย
แม่น
เพิ่นบ่ได้ปลูกตีปลาไปเลย
ก็
มันสิออกอยู่บ่เนี่ย
บ่รู้เรามืออะไรเราบ่ได้เอามือ
เออลองปลูกเบิ่งตี้น้องแดงอะ
จักมิ
ปลูกบ่เป็นไม่เคยปลูก
เอาก็ขุดขุมลงแล้วก็บ้านน้องทีนด้วย
จักเม็ดบ่ฮ้อนๆว่าสิบเม็ด
น้ำก็บ่มีปลูก
อืม
น้ำก็ยังบ่มีน้องแดงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้ามีน้ำเนี่ยปลูกแหละ
น้ำฮดนี่ติ
อืม
มันก็ได้อยู่ดอกหน้านี่เพราะว่า <coughs> ฝนตกเนาะ
แม่น
น้ำมันบ่ตกแหละ
อืม นี่เนาะน้ำพลน่ะปลูกหยังก็บ่เป็นหยังดอกมันบ่ตายดอกพอได้
แม่น
อ่ะเนาะก็
แม่น
คือสิประมาณนี้ทุกคำก็จะได้ขอตัวกลับก่อน
เลย
เสียไปเวียกไปงานทางอื่นต่อเนาะเจ้าได้ตัวบอดไปทางไหน
เลย กะแถวแถวนี้แหละบ่ได้ไปทางไหนแม่นแม่นแถวบ้านนี่
อยู่แถวนี้เนาะบ่แถวบ้านเฮาเนี่ยเนาะไปไกลก็คือว่าระยะฝนตกฝนลิ้นเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเลยเนาะตู้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ่ะก็ก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเจ้าได้ซะ
โดยโดยโดย
อ่าเนาะอ่าสบายดีน้องแดง
อ่าสบายด
สบายดี
อ่าสีบายดีน้องแพรวนำเนาะสบายดีบ้าบอยนำ
สบายด
อ่าอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลย
ี โดย
อ่าโอเคก็คือสิประมาณนี้เนาะตัวคำก็สิได้ไปก่อนไปเวียกก่อนพี่น้องเลยเนาะก็ให้ทั้งน้องแดงกับน้องใบอยู่เฮือนกับอ่าบ้าบอยเนาะเพิ่งมากำลังพี่น้องเลย เพื่อเอ่ยเพิ่นสิเมื่อน้ำหลังนั่นแหละเนาะโอเค พี่น้องก็ดึงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตุกคำแต่ต้นจนจบ แล้วก็ปรากฏข้ามโฆษณาของตุกคำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะตุกคำกะสิได้ขอตัวอำลาพระจากไปเวียกไปงานต่อพี่น้องเลยโอเคเนาะตุกคำก็คือสิได้ขอตัวอ่ากล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง.